โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กับผม WanboysXDkung Channel ในเกม Eyes The Horror Game นะครับ ถามว่าวันนี้มาทำอะไรนะครับ มาถ่ายคลิปให้ดูไง โอเค คือวันนี้ผมก็จะมาสอนเปิดห้องลับนะครับ ในเกม Eyes นะครับ คือเป็นห้องลับข้างบนที่ผม คือหลายคนอาจจะรู้วิธีการเปิดแล้วแหละ แต่ว่าผมมาบอกเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวนี่ผมเล่นในโหมด sandbox นะครับ จึงไม่มีผีมาไล่นะครับ โอเค แต่ผมจะเก็บถุงไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ออกไปด้วยเลย โอเค ผมเล่นในโหมดมือใหม่ ผมมาเลยต้องเก็บถุงแค่นิดเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปชั้นบนเลยนะครับ เพราะมันห้องลับอยู่ชั้นบน โอเค ขึ้นมาชั้นบนนะ ถ้าถามว่าทำไมจำนวนถุงผมลดทั้งที่เมื่อกี้ก็ ครบแล้ว ก็คือเมื่อกี้ผมเผลอเดินผ่านประตูนะครับ ผมเลยมันออกไปเลย โอเค มา ซึ่งห้องลับจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ โอเค มันจะอยู่หลังตู้นี้ ซึ่งเราต้องแบบเรียงรูปให้ถูกนะครับ เอียงเอียงมาอย่างนี้นะครับ ให้ถูก โอเค ซึ่งจริงๆมันมั่วได้นะครับ แต่ว่าแบบกว่าจะได้นี่มันยากมากเลยครับ วันนี้ผมเลยจะมาสอนนะครับว่าห้องนี้มันเปิดไงนะครับ โอเค อันดับแรกให้เดินไปตรงห้อง ตรงนี้นะครับ ที่มันจะมี2ห้องนะครับ ซึ่งห้องแรกมันจะเป็นแบบห้องแบบขึ้นไปชั้นบน อีกห้องนึงก็จะเป็นแบบ ห้องที่เป็นจุดไฟ แล้วก็ขึ้นไปตรงประตูวาร์ปนะครับนะ โอเค ให้เรามาตรงไปนะ ขอเก็บถุงก่อน โอเค ให้มาห้องนี้ เอ้ย ผิดห้อง เราต้องไปห้องประตูวาร์ปครับท่านผู้ชม ไปห้องประตูวาร์ป ห้องตรงนี้ ต้องมีเลื่อยก่อนนะ โอเค แล้วก็จำรูปตรงนี้ไว้นะครับ มันจะสุ่มนะครับ มันไม่ได้เหมือนกันทุกรอบ ให้เราแบบจำนะครับ ว่าเป็นใครก่อนใครหลัง แล้วก็เรียงตามนี้ไปเลย โอเค อันนี้เป็นเด็กเล็ก แต่ไม่ใช่เด็กผู้ชายนะ เด็กผู้หญิง จะเป็นแบบเด็กเล็ก โอเค นี่เป็นน้อง พี่ พ่อแม่นะครับ จำไว้ น้อง พี่ พ่อแม่ น้อง พี่ พ่อแม่ น้อง พี่ พ่อแม่ โอเค แล้วเราก็กลับไปนะครับ ขอย้ำนะครับว่ามันจะสุ่มทุกรอบที่เล่นนะครับ เราต้องคอยเดินมาเช็คตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยววิ่งไปเลย ชิป โอเค กลับมาตรงนี้ โอเค มาอันดับแรก อ่ะ อันนี้น้องนะ น้อง พี่ พ่อ แม่ เปิดแล้ว ห้องนี้ ห้องลับ เปิดไป จูบ เป็นห้องเหมือนห้องเด็กเล่นนะครับ มีเป็นม้า ไม่รู้มันเล่นเองได้ไงนะ โอเค ซึ่งห้องนี้มันก็เป็นแบบห้อง เป็นห้องนอนห้องเด็กเล่น ส่วนนี้ก็มันเป็นเก้าอี้เขียนไม่รู้ แล้วตอนนี้ก็เป็นโน้ตดนตรี เอ้ย เป็นกล่องดนตรี เสียงแอบหลอนๆแล้วก็แอบ มันแบบเป็นเสียงเด็กแต่ว่าเป็นแบบเสียงเพลินๆนะครับแล้วก็ตรงตู้มีแบบคราบเลือดด้วยโอเคก็เป็นห้องลับนะครับ ซึ่งห้องนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรไม่มีอะไรให้เก็บนะครับเป็นแค่แบบ ยังไงอ่ะไม่แค่ห้องลับเข้ามาให้ดูเฉยๆไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันส่งผลกระทบอะไรต่อเนื้อเรื่องไหมนะ แต่เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับวันนี้ก็มาเปิดห้องลับให้ดูแค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบาย